เกิดและตายที่ปาเลสไตน์พวกเราวงน้องเล็กขอให้สันติสุขกลับคืนสู่ตะวันออกกลางโดยเร็ววันด้วยความห่วงใยจากพวกเราจึงขอนำเสนอบทเพลงเด็กชาย เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ เกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย ชีวิตไว้ แต่ต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้ จึงทำสงครามแยกแผ่นดินปาเลสไตน์ เมื่อยาวนาน เออ คนหนึ่งเห็นคนเมาอยู่เยรูซาเล็ม อาหรับมันชาลิตอยู่เยรูซาเล็ม อาจอ้างสิเป็นเจ้าของไม่อาจปองดองจึงทำสงคราม พลิกชีวิตที่ทักแผ่นดินและศักดิ์สิทธิ์ พลิกชีวิตที่คือสวรรค์แน่นอน ลบกับยิวเพื่อแยกแผ่นดินที่หมายบอกสถาปนารัฐปาเลสไตน์ ศรัทธาแห่งศาสนาอยู่เหนือความตาย แต่ต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้ จึงทำสงครามแยกแผ่นดินปาเลสไตน์ อิสราเอลปีนเด่นบนเมาอยู่เยรูซาเล็ม อาหรับมันชาลิตอยู่เยรูซาเล็ม อาจอ้างสิเป็นเจ้าของไม่อาจปองดองจึงทำสงคราม พลิกชีวิตที่ทักแผ่นดินและศักดิ์สิทธิ์ พลิกชีวิตที่ขึ้นสวรรค์แน่นอน ลบกับยิวไปแยกแผ่นดินที่หมายบอกสถาปนารัฐปาเลสไตน์ เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ อายุ12ได้ลองยึดวัดความตาย สังเวยสงครามศรัทธา ศาสนา ยามสบตามารมดวงพัด สุดจะหักใจ ให้หลงลืม หรือเทวา ส่งมาปลอบเตือนไม่ใช่ช้ำนาหรือไป อันใครต่อใครต้องติดลงสมยอมโอ้แม่เนื้อหอม กับเสื้อหานตัดตามวิญญาณให้นางบอกละ
ป.5 เก่งมากคุณครูยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะโอกาสนี้กราบเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ฉันรู้เธอใจร้อนฉันเองก็ร้อนใจ ที่เป็นเลยดู
น้ำตา ปีนี้เพลงอะไร
ปีนี้
ที่ไม่ใช่เด็กชายรามี่มีไหม?